ผมเชื่อวันนี้นะถ้าประชาชนฟังผมพูดกับฟังนักการเมือง นะครับโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยพูดเนี่ยผมเชื่อคนเชื่อผมมากกว่าเพื่อไทย ผมเชื่อวันนี้มีพี่น้องเสื้อแดงหลายคนกำลังเจ็บปวด ใช่ไหม แทบกระอักเลือด และคนเหล่านี้แหละครับ ที่กำลังเปลี่ยนมาเป็นสีส้ม แต่ผมไม่เห็นสีส้มเปลี่ยนไปเหลืองหรือไปแดงนะแต่ผมเห็นเหลืองเปลี่ยนมาส้มเยอะเลยครับแล้วผมก็เห็นแดงกำลังเปลี่ยนมาส้มเยอะเลยครับ นักประชาธิปไตยจอมปลอมครับ ผมเลยไม่รู้ว่านี้ระบอบประชาธิปไตยมันคืออะไรวะ นะ วันนี้ผมเห็นเขานั่งแถลงข่าวร่วมกันนะนี่เอ้ย ก่อนหน้านี้กูเห็นมึงลบราฆ่าฟันกัน แทบจะเป็นเอาตาย ประชาชนมากมายเห็นคุณโดนรังแก เขาออกไปช่วยคุณ แต่นี่คือสิ่งที่คุณกำลังตอบแทนพวกเขา ด้วยการทรยศหักหลัง สรุปวันนี้นะครับนักประชาธิปไตยหลายคนก็แค่โหนประชาธิปไตยนะมึงจะไปว่าเขาโหนหนึ่งหนึ่งสองเลยครับ พรรคการเมืองหลายๆพรรคมันก็โหนประชาธิปไตยเห็นไหมครับและท้ายสุดนะมันไม่สนใจหรอกว่าประชาธิปไตยคืออะไร มันสนใจเนี่ยกูจะต้องตั้งรัฐบาลได้ แล้วมันก็โหนความทุกข์ประชาชนนี่ แล้วมันก็จะมาทึกทักเองว่านี่สิ่งที่มันทำนั่นคือความต้องการของประชาชน เออ <laughs> เป็นไงซึ้งกันหรือยังครับ นะครับ ทั้งงูเห่า คุณเชื่อผมนะครับว่าวันนี้นะ ลูกมันเข้าทางตีนก้าวไกลแล้ว ก้าวไกลเขาก็เล่นไปตามบทบาท นะครับเขาตั้งใจจะเป็นฝ่ายค้านแน่นอน แต่ก่อนจะไปเป็นฝ่ายค้านนะครับ วันนี้เขาก็เล่นเอาล่อเอาเถิดไปเรื่อยๆนะครับ กูไม่ไปกูไม่ไป นะครับเดี๋ยวกูไปกูไปเองนะครับ แต่ถ้ากูยังไม่อยากไปมึงยิ่งไล่กูยิ่ง ยั่วใช่ไหมครับ เออดูแล้วกันนะว่า รัฐบาลประชาธิปไตยจะไปรอดไหม วันนี้คุณควรจะต้องดีใจนะครับ ที่คุณไม่ต้องไปรับใช้สนับสนุนคนชั่ว คนที่เอาชีวิตของพวกคุณมาเป็นเรื่องล้อเล่น พวกคุณไปตากแดด นะครับนอนกลางดินกินกลางทราย นะครับนอนข้างถนน ชุมนุมกัน นะครับ ใส่เสื้อแดงโล่ทั้งแผ่นดินวันนี้ คุณเห็นหรือยังครับว่าท้ายสุดนักการเมืองมันก็เป็นได้แค่นักการเมือง เขาไม่ได้ทุ่มเททั้งหมดมาเพื่ออะไรครับเพื่อประชาชนเลย เขาทุ่มเทเพื่อนายทุนของเขาเท่านั้นเอง เออ วันนี้ไหมครับว่า เขาไปจับมือร่วมตัวคนที่เขาเคยทะเลาะเดาะแว้งกันเถียงกันโอ้โหนะครับผมมองนั่งดูทีวีวันนี้มึงทำได้ยังไงวะเนี่ย มึงทำกันได้ยังไงวะเนี่ย และนั่นก็จีบปากจีบคอพูดเราไม่สามารถร่วมงานกับพรรคนู้นพรรคนี้นะ มึงถามเขาหรือเปล่าเขาอยากร่วมงานกับมึงหรือเปล่า นะครับแต่ก้าวไกลอย่าเพิ่งออกนะ อยู่กวนตีนแม่งด้วยดีว่าพวกมึงจะทำยังไงถ้ากูไม่ไปสักอย่าง นะให้เขาออกปากไล่นะถ้าเขายังไม่ไล่ก็อยู่กูจะอยู่ร่วมขบวนไปกับมึงนั่นแหละ นะครับ กูจะดูดิว่าไอ้พวกที่บอกไม่ร่วมนะแต่มึงจะเอายังไง ถ้ามีก้าวไกลเราจะไม่ร่วมกูจะดู กูจะดูตอนจบมันจะเป็นยังไง เออนะ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครเป็นหมา นะ นะผมชอบที่วิโรจน์พูดนะกูไม่ออก <laughs> นะ กูยังอยู่ไปเรื่อยๆนะ กวนตีนพวกมึงไปแบบนี้แหละดีแล้วนะครับ แล้วกูก็มั่นใจการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะ แลนสไลด์จะมาอยู่ที่สีส้ม สีส้มคือส่วนผสมของแดงกับเหลือง ไอ้พรรคไอ้นะ มีพรรคอยู่พรรคหนึ่งที่เล่นการเมืองเมืองกูไม่สนใจนะ กูไม่เคยคิดจะพัฒนากูให้เจริญเติบโตหรอก กูแค่เกาะแดกอยู่กับบ้านเกิดกูนั่นแหละ หาแดกอยู่แค่นั้นแหละ แล้วก็รอคอยร่วมรัฐบาลนะเขา ผมยังไม่เห็นมันมีผลงานอะไรเลยนะ ใช่ไหม ไอ้นี่มันเป็นบริษัทจำกัดนะนะ เป็นบริษัทการเมืองจำกัดประจำตระกูล นะครับ เพราะว่ามันส่งต่อตำแหน่งหัวหน้าพรรคผ่านระบบสายเลือด ใช่ไหม ผมรู้สงสารในพวกที่รับใช้ตระกูลพวกนี้อยู่นะพวกมึงรับใช้ตั้งแต่พ่อยันลูกเนี่ยนะ มึงไม่รู้สึกอะไรกันเลยจริงๆหรอวะ ถ้ากูเป็นนักการเมืองนะกูต้องทำขนาดนี้รับใช้ตั้งแต่พ่อยันลูกนี่กูไม่เอาแล้วนะ นะนักการเมืองมึงมึงกระจอกมึงคิดได้แค่นี้วะ มึงไม่คิดจะโตกันบ้างเลยไงวะ นะ ก็ดูหนังหน้าพวกมันไว้แล้วกันนะ ผมมั่นใจว่าสมัยหน้ามึงสนุกแน่ เพราะล่าสุดนี่ การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานี่คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ในเขตมันก็แพ้นะ ชนะแค่ตัวบุคคลนะ เออมันยังไม่รู้ตัวอีกนะ มันยังไม่รู้ตัวว่าวันนี้คะแนนนิยมในพรรคเนี่ย มึงแพ้ก้าวไกลนะ เออ ดังนั้นรอบหน้า มันจะสูญพันธุ์ตามจังหวัดอื่นๆไม่ต้องห่วงแล้วผมพูดนี่ผมไม่ได้คิดจะเป็นนักการเมืองอยู่แล้ว ผมจะพยายามทำเพื่อให้การเมืองมันเดินไปแล้วก็มีคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาทำหน้าที่ ส่วนพวกผมมันพวก แก่เกินแกงก็ไปหาชีวิตช่วง เวลาชีวิตในบ้านปลายอย่างมีความสุขดีกว่า ไม่ต้องมาแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับใคร ทำตัวเป็นสายน้ำไหลไปเรื่อยๆนะครับสายน้ำ ที่มีแต่ความอ่อนโยน ร่มเย็น หล่อเลี้ยงใช่ไหมครับ สายน้ำนะครับดูเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัย ใช่ไหมถ่อมตนใช่ไหมครับ ไหลลงสู่ที่ต่ำ แต่วันหนึ่งครับที่สายน้ำเหล่านี้รวมตัวกัน แล้วมีสิ่งใดมาขวางกั้น เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ อะไรก็ต้านพลังแห่งความอ่อนโยนนี้ไม่ได้นะ นะ วันนี้ประชาชนก็เหมือนสายน้ำ นะครับมีคนบางอาจทำตัวเป็นขอนมาขวาง เดี๋ยววันหนึ่งขอนนี้มึงจะถูกน้ำพัดปลิว นะครับนะ คุณเชื่อไหมวันหนึ่งที่ตอนที่เขายุบอนาคตใหม่ เราก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่ว่าพิธาจะขึ้นมาแทนที่ได้นะ แต่วันนี้ไปมานะคุณพิธากับทำได้ดีคุณธนาธรเองคุณรู้ไหมครับ คุณเห็นว่าคุณพิธาเนี่ยกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ นะครับมีคะแนนนิยมเหนือกว่าผู้ก่อตั้งซะอีกนะ ใช่ครับเพราะพรรคนี้เขาขายความเป็นก้าวไกลครับ เขาไม่ได้ขายที่ตัวบุคคล ฉะนั้นผมเชื่อว่านะวันหนึ่งพรรคเลือกใครขึ้นมาแทนเนี่ยครับ มันจะต้องเหนือกว่าพิธา ก็แค่เอา เจตนาลมและอุดมการณ์ของก้าวไกลมาสานต่อท่านเอง วันนี้ประชาชนรับรู้อยู่แล้ว ประชาชนที่เลือกก้าวไกลเขาก็เลือกความเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้เลือกพิธา นะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะถ้าก้าวขึ้นมาแล้วก็สานต่ออุดมการณ์ของก้าวไกลนะ มันก็คือธนาธร สาม พิธาสอง เพราะพิธาคือธนาธรสอง นะวันหนึ่ง พิธาถูกตัดสิทธิ์ คนเหล่านี้เขารู้ตัวอยู่แล้วว่าการที่เขามาทำงานในเมืองนี่โอกาสที่เขาจะถูกกลั่นแกล้งรังแก โดย ขั้วอำนาจเก่าทำไมเขาจะไม่รู้แล้ว ประวัติศาสตร์การเมืองไทยก็เห็นตั้งแต่ไทยรักไทยถูกยุบมาแล้วนี่ ใช่ไหมเขาเองก็เจอไปแล้วหนึ่งครั้ง แล้วคิดเหรอว่าเขาจะไม่รู้หรอว่า โอกาสที่เขาจะถูกยุบถูกตัดสิทธิ์มันมีอยู่แล้วไง แต่เขาไม่กลัวไงครับ เขาพร้อมที่จะเผชิญไงครับ มันจึงไม่มีอะไรที่น่ากลัวครับมันไม่เหมือนแมลงสาบที่วันนี้ยังหาหัวไม่ได้ ใครจะเชื่อครับวันนี้พรรคแมลงสาบ ไม่สามารถหาคนที่เหมาะสมมาเป็นหัวหน้าพรรคได้ใช่ไหมพรรคที่มีอายุอย่างยาวนานนะ แต่ถึงวันนี้นะ ยังไม่มีวี่แววเลยว่าจะได้ใครมาเป็น เออนะ ดังนั้นผมอย่าไปห่วงเขาเลยครับ ขออย่างเดียวนะวันนี้ประชาชนยืนอยู่กับพวกเขานะ เขาจะเดินไปข้างหน้าต่อ แล้วมันจะมีคนหนุ่มสาว เข้ามาเป็นกำลังเสริม ผมเชื่อว่า ก้าวไกลนะ อนาคตข้างหน้าสมัยหน้านี่จะยิ่งใหญ่กว่านี้เยอะ แล้วจะมีหลายพรรคที่ต้องสูญพันธุ์ไป นะครับ เพราะวันนี้มันไปกองรวมกันหมดแล้วประชาชนเห็นหมดแล้วว่า ไอ้พวกที่กองรวมมันอยู่ตอนนี้นะเนื้อแท้จริงมันคืออะไร เออนะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ ยิ่งยุบยิ่งโต ผมเชื่อเลยว่าการยุบก้าวไกลนั่นคือการใส่ปุ๋ย นะครับไม่ใช่การทำให้ก้าวไกลเล็กลงนะครับ นั่นคือปุ๋ยชั้นยอดที่จะบำรุงให้พลพรรคก้าวไกลเจริญเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็ว